No lie.
อัปเดตข่าวคราวของน้องลิซ่าค่ะคุณผู้ชมกับข่าวล่าสุดนี้วันนี้อัปเดตยอดวิวของเพลงLALISAที่กำลังจะทะยานขึ้นสู่ 300 ล้านค่ะ ยอดวิวค่ะประมาณ 7:02 นาทีค่ะวันที่ 27 ตุลาคม 64 เพลงLALISAค่ะมียอดวิวถึง 299,290,206 ครั้งไปแล้วตอนนี้แฟนๆกำลังปั่นหนักมากเลยอยากจะให้เพลงของน้องลิซ่าก้าวไปสู่ 300 ล้านส่วนเพลง SG ค่ะอัปเดตเวลาเดียวกันตอนนี้ก็ยอดวิวอยู่ที่ 39,471,113 ครั้งกำลังไปสู่ 40 ล้านค่ะคุณผู้ชมแฟนๆทำงานหนักมากส่วนน้อง Money ของน้องลิซ่าอัปเดตยอดวิว 27 ตุลาคม 64 ค่ะอยู่ที่ 179,379,891 ครั้งไปแล้วค่ะอัปเดตประมาณ 7 โมงเช้า 5 นาทีค่ะกำลังทำสถิติให้ไปถึง 180 ล้านค่ะอีกนิดเดียวค่ะแฟนๆนั้นต่างลุ้นกันหนักมากรอคอยสถิติอย่างใจจดใจจ่อค่ะวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมารับชมภาพสวยๆปังๆของน้องลิซ่าค่ะที่ปล่อยออกมาล่าสุดซึ่งภาพนี้ก็เป็นภาพที่เธอใช้ถ่ายโปสเตอร์ในการโปรโมทแล้วก็เป็นชุดเดียวกันที่ถ่าย MV เพลง SG นั่นเองค่ะบอกเลยค่ะว่าได้เห็นเต็มๆแล้วกับภาพนี้ก็แหมน้องลิซ่าของเรามีความเป็นนางแบบมากแม่ซึ่งเผยออกมาประมาณ 3 ภาพในแฟชั่นเซตนี้ของน้องลิซ่าต่อมาได้พูดถึงเพลง SG แล้วค่ะวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชมความฮาของคลิปนี้กันและก็เป็นความน่ารักไวรัลจริงๆค่ะช่วงนี้สำหรับเพลง SG กระแสก็กำลังออกมาเรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเต้น cover ค่ะท่อนของน้องลิซ่าร้องหรือว่าจะเป็นการ cover ท่าเต้นของโอซูน่าและก็ DJ Snake ในคลิปเรียกว่าตอนนี้ทาง TikTok ก็ไม่แพ้กันค่ะมีการออกมาทำ challenge ของเพลง SG กันหนักมากรวมถึงท่อนของน้องลิซ่าค่ะก็ปังสุดๆไปเลยล่าสุดค่ะกับคอนเสิร์ต EDC Las Vegas นี่ค่ะพี่ DJ งูค่ะแกก็ได้โปรโมทเพลง SG อีกแล้วค่ะเปิดในงานด้วยกับความเป็นมืออาชีพของแกเราก็เลยได้เห็นคลิปนี้ออกมานั่นก็คือ DJ งูค่ะแกก็เต้น cover ท่าเต้นของตัวเองซะเลยในเพลง SG เล่นเอาเต้นกลางคอนเสิร์ตเลยทีเดียวตอนแรกค่ะสองคนนี้เขาก็เต้นท่าของน้องลิซ่านั่นแหละค่ะแต่ว่าดีเจงูค่ะก็เข้ามาเปิดงานแหม่ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะแกก็รับรู้ทุกกระแสของตัวเองจริงๆเลยพี่งูล่าสุดแกก็ไปโผล่ที่ MCA Music โดยไปโปรโมททางฟิลิปปินส์ DJ Snake ก็ได้ส่งคลิปนี้ค่ะไปให้โปรโมทเพลง SG นั่นเองค่ะเรียกว่าแกโปรโมททั่วโลกเลยจริงๆคลิปนี้ค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะมาอัปเดต challenge SG ของ DJ งูค่ะที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ลงมาเต้นเองเลยแล้วก็ภาพล่าสุดของน้องลิซ่าค่ะเป็นภาพจากใน SG ค่ะหุ่นสวยนางแบบราวกับว่าไม่ได้เป็นนักร้องนะคะแต่ว่าพ่วงตำแหน่งนางแบบไปด้วยเลยน้องลิซ่าอัปเดตค่ะสำหรับเพลงLALISAค่ะ Money ค่ะแล้วก็เพลง SG ค่ะแฟนๆก็ยังคงปั่นกันอย่างต่อเนื่องLALISAนี่ค่ะก้าวเข้าสู่ 300 ล้านวิว Money ก้าวเข้าสู่ 180 ล้านวิวส่วนเพลง SG ค่ะก้าวเข้าสู่ 40 ล้านวิวทุกอย่างเป็นไปได้เสมอค่ะสถิติของน้องลิซ่าวันนี้อัปเดตค่ะ